สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอยู่ในเกมคาปิบาร่ากันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งกิจกรรมใหม่ในอาทิตย์นี้นั่นคือการปลูกผักนะแล้วก็เอาไปขายนะครับ ก็เป็นในส่วนของสวนดอกท้อตรงนี้นะครับ เข้ามานี่นะก็จะเห็นว่าผมเนี่ยมีการปลูกผักมาหลายอย่างหลายอันนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถขายได้นะ ซึ่งมันก็จะมีการปลูกผักนะทีเดียวแล้วก็การเก็บเกี่ยวทีเดียวนะครับ ก็ผมจะเก็บเกี่ยวไปก่อนนะครับอ่ะโอเคครับ เวลาที่เราที่ต้องการที่เราจะซื้อวัตถุดิบมานะครับแล้วเราก็เอามา มาทำมาจัดสวนของเรานั่นก็คืออะไรครับ ไปที่ในส่วนของภารกิจใช่ไหมรับไปก่อนนะ สมมติรับภารกิจไปก่อนเนาะมันก็จะมีเม็ดถั่วตรงนี้นะให้เรานะครับ นี่นะเก็บเก็บไปก่อนรับไปก่อนนะก็นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีส่วนในชุดของขวัญนะซึ่งสามารถซื้อเมล็ดพันธุ์เป็นถั่วตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งถั่วเนี้ยนะบอกได้เลยนะมันสุ่มอาจจะได้เหมือนกับของที่มีราคาสูงนะแล้วก็เอามาปลูกนะครับ ซึ่งเนี่ยผมก็จะปลูกทีเดียวนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเนาะเม็ดสุ่มกับเม็ดโสมเนี่ยเม็ดโสมก็คือเหมือนกับเอ่อจะได้ผลผลิตที่ดีแน่ๆนะครับ แต่ถ้าเราสุ่มเนี่ยเปิดคลิกเดียวปุ๊บมันก็จะสุ่มให้เรานะตรงนี้นะ ก็ขายราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ซึ่งเวลาขายเนี่ยเราก็มาขายตรงตรงนี้ครับนี่นะมันจะมีราคาขายอยู่นะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยมันสามารถที่จะเร่งนะเร่งในส่วนของความเร็วนะของพืชผลที่เราหว่านเอาไว้แล้วได้ด้วยนะครับ นี่มันจะสุกทันทีนะไม่ต้องเสียเวลานะครับ แต่งั้นก็เราเก็บไว้แล้วกันนะ แต่จริงๆที่คุ้มสุดแต่ผมว่าน่าจะเป็นในส่วนของนี่ฮะของตัวโสมเนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพืชผลโสมแล้วกันนะก็คือขายได้แพงดีกว่านะตรงนี้ ซึ่งเวลาที่เราจะขายเนี่ย เนี่ยจะเห็นว่าสีเทาเนี่ยคือเหมือนกับราคาต่ำมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาสีฟ้าเนี่ยเริ่มแพงขึ้นมานิดนึงนะ สีม่วงเนี่ยเริ่มแพงแล้วเริ่มแพงแล้วแต่ว่าสีทองเนี่ยนะเอ่อเป็นผลผลิตที่ขายได้ราคาสูงนะครับนี่นะถ้าขายไปปุ๊บเนี่ยเอ่อมันจะมีในส่วนของเพื่อนๆนะมันจะมีเพื่อนๆที่เราขายด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเอ่อขายแบบว่า เรทราคาของของเพื่อนในกิลด์ได้ด้วยนะเช่นนะราคาเนี่ยจริงๆสิบแปดใช่ไหมแต่ว่าถ้าขายจริงเนี่ยเนี่ยมันเด้งไปเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะราคาขายเนี่ยเนี่ยสิบเท่าตัวเลยนะครับถ้าเราขายของเราเนี่ยราคาขายแค่สองร้อยสิบหกนะแต่ถ้าเอาขายของคนในกิลด์นะที่มีเรทราคาที่ดีกว่าเราเนี่ยก็ได้ สองพัน นะ สองพันสองร้อยสามสิบสอง เลยนะครับก็นะผมจะขายในส่วนผลผลิตอันนี้ก่อนแล้วกันนะนี่นะขายไปก่อนนะมันคุ้มสุดนะนะครับเราก็ไปดูนะเราไปเลือกดูได้นะครับว่าเป็นยังไงแล้วเราก็สามารถ refresh ได้นะครับตรงนี้นะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่มันให้ refresh สองครั้งมั้งผม refresh ไปแล้วนะก็อย่างอย่างที่บอกนะก็เราก็ต้องมาสุ่มนะเหมือนกับเขาเรียกหุ้นนะนะก็คือมีขึ้นมีลงนะมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะเราเราคอยมาเก็บเก็บในส่วนของ พืชผลของเรานะครับแล้วก็มาขายนะแต่ที่ดีก็คือว่า สมมติราคาเราถูกนะแต่เพื่อนเราขายแพงเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเราขายได้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเห็นไหมครับก็คือเราก็ขายของเพื่อนไปเลยเนี่ยเราก็ได้ตังค์เหมือนกันเห็นไหมครับนี่นะเราก็ไม่ต้องแบบสุ่มอะไรเยอะนะถ้าหากเรามีเพื่อนที่ในกิลที่แบบมีราคาที่สูงเนี่ยนะเราก็มาขายขายในเรทของเพื่อนได้นะครับก็ไม่ยากเนาะก็เล่นได้สบายๆนะสำหรับอันนี้นะและนะครับในตรงนี้มันก็มีอันดับนะอันดับของการขายของด้วยนะครับซึ่งรางวัลอันดับก็จะมีส่วนรางวัลที่หนึ่งเนี่ยได้ หนึ่งพัน นะครับแต่ของผมได้ห้าเนาะก็ได้สาม สามร้อยนะนะก็โอเคนะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอันนี้สำคัญมากนะครับก็แลกเปลี่ยนเนาะแลกเปลี่ยนแบบกับของเนาะก็พยายามปลูกนะปลูกของให้ให้เยอะๆเนาะนะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนของพวกนี้ได้เลยนะครับก็น่าสนใจนะแล้วก็ดูเลือกๆไปดูได้เลยนะแต่ว่าด้วยความที่ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่ สำคัญหรือว่าอะไรเดี๋ยวคงต้องให้คุณอาร์ตมาแลกเองนะนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ผมก็จะมาปลูกผักขายแล้วก็ขายในราคาที่สูงนะแล้วก็ค่อยเหมือนกับรวบรวมรวบรวมเหมือนกับราคารวบรวมเหมือนกับแต้มนะมาแลกของนะซึ่งเวลามันมีอีกเหลืออีกวันหกวันเท่านั้นนะก็มาเก็บมาอะไรอย่างเงี้ยให้มันได้ตามที่เราต้องการนะครับถ้าหากไม่ทันจริงๆก็มาเร่งได้เนาะเร่งเร่งความเร็วได้นะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะเวลาขายเนี่ยมันก็มีเอ่อต่ำสุดนะต่ำสุดก็คืออย่างที่บอกนะเป็นสีเทานะแล้วก็เอ่อรองลงมา รองมาอีกก็คือแบบสูงขายได้สูงก็คือฟ้าสูงอีกก็คือม่วงนะสูงที่สุดก็คือสีทองนั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เออน่าสนใจนะน่าสนใจนะก็เออเล่นนะนอกจากการตีนะการตีที่น่าเบื่อแล้วนะ นะครับก็สามารถปลูกผักนะเนี่ยไอ้ปลูกผักนี่แหละนะต้องมาดูทุกชั่วโมงนะว่าพืชผลของเราเนี่ยนะเติบโตได้แค่ไหนนะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเหมือนกับ เขาเรียกอะไรผ่านเวลาไปเนี่ยนะแทนที่เราจะได้อีกกองหนึ่งนะเหมือนกับในการค้าขายเนี่ยมันเสียเวลาไปนะต้องเข้ามาดูนะเนี่ยต้องเข้ามาดูนะต้องเข้ามาดูผักที่เราปลูกไว้เรื่อยๆนะครับสำหรับกิจกรรมสวนท้อนี้นะก็น่าสนใจน่าสนใจก็มาเล่นกันเยอะๆนะสำหรับเกมคาปิบาร่านะผมคิดว่าเป็นเกมที่คลายเครียดหรือว่าเครียดก็ไม่รู้นะนะครับก็น่าสนใจนะผมก็ติดไปแล้วนะสำหรับเกมคาปิบาร่านะก็ต้องมาปลูกผักนะกลายเป็นว่า Harvest Moon เลยนะนะมาเล่นตรงนี้นะมาปลูกผักอะไรคลายเครียดนะนะครับนะครับก็ลองมาเล่นกันดูนะสำหรับเกมนี้ก็สนุกสนานนะก็ เออมันก็ไม่ยากอะไรนะมันเข้าใจง่ายด้วยนะมีภาษาไทยเนี่ยก็ฝากเชิญชวนคนที่คนที่แบบอยากมาเล่นเกมใหม่นะแบบชิลๆนะก็มาเล่นเกมคาปิบาร่าได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ